ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ การที่มีหนุ่มต่างด้าวชาวเมียนมานะคะโพสต์ข้อความลงในกลุ่มขอนแก่นร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่นะคะทำนองข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะกราดยิงนะห้าสิบนัดจำนวนยี่สิบศพ
อืม
ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังค่ะแล้วโพสต์ภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะคะเป็นภาพปืนบอกว่าแพงก็แพงใช้เวลาหกเดือนถึงจะได้มันมาจะแลกให้มันคุ้มค่า
อืม
นี่แล้วก็มีการตัดพ้อด้วยนะคะบอกว่าคุณไม่รู้หรอกตั้งแต่ผมมาไทยเจออะไรบ้างผ่านไปหกเดือนเจอแต่ความทรมานตอนนี้เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีที่หัวหลุดพร้อมบอกว่าตัวเองโดนโกงแจ้งความไม่มีคนช่วยจากนั้นปิด
อะไร
เฟซบุ๊ก หนีค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยต้องคุมเข้มเลยนะคะรักษาความปลอดภัยที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องที่นั่นนะคะแล้วก็ต้องตามหาตัวมือโพสต์คุณผู้ชมวันนี้ที่จะบอกข่าวล่าสุดตำรวจไปคุมตัวนายไซซันพออายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นคนเมียนมา
ครับ
คุมตัวได้แล้วนะคะเป็นภาพนี้ค่ะที่แคมป์คนงานแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่ลำลูกกาปทุมธานี
เป็นไงบ้างคนเก่งเอายิ้มให้กล้องด้วยเอายิ้มด้วย
โอ้ยดูสิ ไม่สลดหดหูเลยเนี่ยคือเขาเป็นผู้ต้องสงสัยว่าโพสต์ข้อความข่มขู่นี้แต่ว่าที่ยิ้มสู้เนี่ยเพราะเขาปฏิเสธ
อืม
เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นผู้ที่ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ที่ไปโพสต์ข้อความนี้ไม่ใช่ผมเขาว่าอย่างนี้ตำรวจก็เลยอ่ะไม่ใช่แต่ตำรวจยังไม่เชื่อ
อืม
ไปก่อนไปกับตำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปหาหลักฐานเชื่อมโยงนะคะเพื่อยืนยันตัวคนทำผิดต่อไปคือตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่แต่เดี๋ยวตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงนะคะแล้วก็ดำเนินคดีถ้าใช่เขานะ
อืม อ่าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่ากันไปนะครับจะโพสต์ด้วยความคึกคะนองโพสต์ด้วยความสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
โดนคดีขึ้นมาไม่สนุกแน่นอน
อืม
นะครับ